สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ในแคมป์ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ ชุดที่จะทำการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม นะครับ อยู่กันในแคมป์เลยครับ ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับ ก็แน่นอนครับเราจะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชายชุดนี้ครับ และวันนี้ครับเราจะมาอยู่กับเจ้าไม้ครับอชิตพลคีรีรมย์นะครับกองหน้าทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ที่มาจากสโมสรอัลฟบวกทูนะครับทีมในลีกดิวิชั่นสี่ของประเทศเยอรมนีนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ครับก็จะพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่ เขาเข้ามาเล่นเป็นกองหน้าทีมชาติไทยในซีเกมเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับ เอาละครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับนี่ครับเราอยู่กับไม้อชิตพลคีรีรมย์นะครับก็นั่งอยู่ด้วยกันเรียบร้อยเป็นการคุยแบบ Exclusive สบายๆนะครับจะคุยทุกเรื่องราวรวมถึงเรื่องราวโดยเฉพาะเรื่องของซีเกมที่เราจะเน้นเป็นเรื่องสำคัญก่อนที่จะลงเล่นแมตช์แรกพบกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับในวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับเวลา สี่โมงเย็นนะครับก็มาพูดคุยกันเลยดีกว่าครับไม้เป็นไงบ้างมาถึงกัมพูชาแล้ว ความแตกต่างจากประเทศไทย มีต่างกันเยอะไหมแฟนๆถามกันเยอะนะเรื่องนี้เพราะว่า หลายคนสงสัยว่าอยู่ใกล้กับไทยก็จริงแต่ว่าไม่รู้ว่ามีความต่างกันแค่ไหน
ก็สำหรับผมนะครับก็คือถ้าเป็นก่อนแรกเลยก็คือถ้าเป็นเรื่องสภาพอากาศเนี่ยก็ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ก็คืออากาศค่อนข้างใกล้กับเมืองไทย
ครับ
ก็คือร้อนนะครับใช่ครับแต่ก็เรื่องอื่นอย่างเมืองเขาอะไรก็คือมีความแตกต่างอยู่แล้วครับ
<laughs> อืม
มันก็เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนอยู่
ครับอาหารการกินล่ะอยู่ที่นี่มาถ้าเทียบแล้วก็ สองสาม วัน
ครับ
อาหารที่ทางเจ้าภาพจัดมาให้หรือว่าอาหารต่างๆที่เป็นอาหารของกัมพูชาอะไรเงี้ย
ครับ
ทานยากไหมครับไม้
เอ่อคือผมส่วนตัวแล้วผมเป็นคนทานง่ายอยู่แล้วครับ
อืม
ก็คือผมกินอะไรก็ได้ครับผมไม่ได้ซีเรียสคือแบบเออไม่ได้เลือกเยอะครับก็คือมีอะไรให้กินผมก็กินแล้วก็
ครับ อืม
เรามีทางนักโภชนาการผมก็กินเพราะว่าผมต้องเอ่อนำพลังงานไปใช้อย่างเงี้ยครับไม่ได้กินเพราะว่าแบบอยากกินหรือว่ากินได้นะครับกินเพราะว่าต้องกินนะครับ
ครับ อืมฮึ กินตามหลักเขาเรียกว่าอะไรเป็นหลักโภชนาการของนักกีฬาเลยนะครับโอ้ก็ต้องบอกว่าเน้นเป็นพิเศษนะครับกับการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้จริงๆไม่ใช่แค่ไม้คนเดียวเพราะว่าจริงๆโค้ชหละเน้นย้ำทั้งทีมด้วยนะครับเรื่องของไม่ว่าจะเติมเรื่องคาร์โบไฮเดรตอะไรพวกนี้นะฮะก็เป็นหลักสำคัญอยู่แล้วเพราะว่าเราแข่งขันกันค่อนข้างถี่นะครับทีนี้พูดคุยกันต่อครับไม้เนี่ยมาจากเยอรมันมาถึงไทยแล้วก็มาต่อที่กัมพูชาตอนนี้ระยะเวลาสัปดาห์กว่าๆนะครับปรับตัวได้หรือยังฮะจากที่เยอรมันยุโรปเลยกำลังอากาศก็ถือว่าเย็นๆเนาะ
ใช่ครับ ครับ
มาไทยอยู่ที่ชลบุรีก็ร้อนจัดแล้วก็มาถึงกัมพูชาปรับตัวได้หรือยังครับในแง่ของทั้งในและนอกสนามเลยนะ
ปรับตัวได้แล้วครับก็คือเริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับก็คือทางสภาพอากาศเนี่ยก็คือเริ่มชินแล้วครับ
ครับ
แล้วก็ ผมก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆครับเพราะว่ารู้ว่าจะเสียเสียเหงื่อเยอะก็เลยพยายามดื่มน้ำเยอะแล้วก็เรื่องระบบหายใจก็ดีขึ้นครับเริ่มดีขึ้นครับ
อืม ครับ ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะเรื่องโดยเฉพาะเรื่องระบบการหายใจเพราะมันอากาศค่อนข้างแตกต่างกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับก็จากเยอรมันครับ ทีนี้เนี่ยไม้เนี่ยผ่านฟุตบอลอาเซียน อาจจะถ้าเทียบกับนักฟุตบอลไทยในทีมชุดนี้เนี่ยน้อยกว่าคนอื่นหน่อยนะครับ เพราะว่าไปอยู่ที่ยุโรปมาสักพักหนึ่งแล้ว ถามไม้ว่าความแตกต่างหลังจากที่เราไปยุโรปมาแล้ว แล้วกลับมาเจอบอลอาเซียนเนี่ยอะไรที่เรารู้สึกว่ามันแตกต่างกันจนเห็นได้ชัดครับ
อืมผมอย่างแรกอาจจะเป็นเรื่องเอ่อสภาพร่างกายคือแบบคนยุโรปอาจจะตัวใหญ่กว่าคือคือเขาอาจจะไม่สูงแต่เขาเหมือนแบบ
อืม ครับ
มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแล้วแบบเอ่อดูหนากว่าอะไรเงี้ยครับแต่คือนักเตะอาเซียนคือไม่ใช่ว่าจะเล็กกว่าคือมันผมเหมือนแบบบางผิวกว่าอะไรครับดูค่อนข้างผิวกว่า
ครับ อือฮึ อืม ก็เป็นความแตกต่าง ทางนู้นน่ะมีความแข็งแกร่งว่างั้น
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้มีเรื่องของความปราดเปรียว ความพลิ้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับ ซึ่งทีมชาติไทยก็มีผู้เล่นแบบนี้หลายคนพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าไม้ก็ดูจากตอนนี้อาจจะคล้ายออกไปทางยุโรปแล้ว ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งสำหรับกองหน้าทีมชาติไทยชุดนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยไม้ก็เคยมาเหมือนกับว่าอยู่ในทีมชุดนี้แล้วส่วนหนึ่ง
ครับ
ก็คือเล่นในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย
ใช่ครับ
รอบสุดท้ายนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่อุซเบกิสถาน แต่ว่าในทัวร์นาเมนต์นั้นเนี่ยเล่นกัน สาม นัด แล้วก็ไม้อาจจะโอกาสลงสนามไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็เล่นไม่ค่อยออกด้วย อันเนี้ยคงต้องถามไม้แหละครับว่า ตอนนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ เป็นเพราะเรื่องของการปรับตัวหรือว่าการเก็บตัวด้วยหรือเปล่า เพราะเราตอนนั้นเรามาจากเยอรมันแล้วเวลาค่อนข้างน้อยนะ
ครับก็ตอนนั้นก็เหมือนเป็นทัวร์นาเมนต์แรกของผมกับยู
ครับ
ยี่สิบสาม
ครับ
เออแล้วก็เป็นรายการใหญ่ด้วยคือเป็น เอ เอฟ ซี รอบสุดท้ายครับ
อืม
คือผมก็ก็ตื่นเต้นยอมรับว่าตื่นเต้นแล้วก็ได้เล่นกับรุ่นพี่ที่มีความสามารถดีครับผมก็แต่ผมก็พยายามเต็มที่ครับแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของจังหวะฟุตบอลนะครับ
ครับ อืม ครับ
บางคนมันก็ไม่ใช่จังหวะของมันก็อาจจะโชว์ไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ก็ถือว่าจริงๆไม่ใช่งานง่ายนะครับในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียปีที่แล้ว เพราะว่าเราก็เจอโดยเฉพาะนัดสุดท้ายที่เราต้องไปวัดกับเกาหลีเพื่อเข้ารอบเขาถือว่าเป็นทีมแชมป์ระดับถึงขั้นแชมป์เอเชียมาแล้วด้วยนะครับ
ใช่ครับ
หลังจากนี้ครับ พอได้ร่วมทัพ ยู ยี่สิบสาม มาแล้ว แล้วก็กลับไปที่ยุโรปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ฤดูกาลนี้ดูเหมือนว่านาทางด้านของไม้เนี่ยกับทางอัลฟบวกทูอาจจะมีเรื่องของปัญหาการบาดเจ็บด้วยโอกาสลงสนามน้อยลงไม้กังวลกับมาตรฐานของตัวเองไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีมุมมองการปรับตัวเองยังไง เพื่อให้กลับมารู้สึกว่าอยู่ในมาตรฐานที่สูงเหมือนเดิม
ผมก็ไม่ได้มีความมั่นใจน้อยลงหรืออะไรครับก็คือผมก็ตอนนี้ผมก็ฟิตเต็มที่ครับแล้วก็ซ้อมมาอย่างค่อนข้างต่อเนื่องครับแล้วก็
ครับ ครับ
คือผมอาจจะได้ลงไปแบบเอ่อสามสิบนาทีสุดท้ายสิบห้านาทีสุดท้ายแต่ผมก็ทำใช้เวลาให้คุ้มค่าครับก็คือพยายามทำให้เต็มที่ลงไปก็พยายามเอ่อมีส่วนร่วมในเกมช่วยเกมช่วยทีมอย่างเงี้ยครับก็นั่นเป็นเป้าหมายของผมแล้วคือผมไม่ได้แบบสนใจว่าผมจะต้องลงเยอะแค่ไหนคือผมสนใจอย่างเดียวว่าคือผมจะต้องทำให้ดีที่สุดครับถ้าได้โอกาสลงไปแล้วครับ
ครับ อืม ครับ อือฮึ ครับ ถามต่อว่าตอนนี้พอเราเอ่อซ้อมกับทีมในระบบของโค้ชหละที่เราเคยเจอมาแล้ว
ครับ
เรารู้สึกว่าตอนนี้เราปรับตัวได้มากน้อยแค่ไหนกับกับระบบรูปแบบที่โค้ชหละวางไว้
ก็ปรับตัวได้ค่อนข้างง่ายครับเพราะผมเคยมาตอนแคมป์ที่เจอลาวครับ
ครับ
ก็ตอนนั้นโค้ชหลักก็คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าเกริ่นพวกแท็กติกไปแล้วผมก็เหมือนตอนนี้เราก็เหมือนกลับมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับก็
อืมครับ ครับ
เอ่อไม่ไม่ได้ต้องแบบใช้เวลาเยอะในการปรับตัวครับ
อือฮึ ก็ดูแล้วไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับกับเรื่องของการปรับตัวแล้วคิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยเพราะว่าจริงๆเราเก็บตัวกันค่อนข้างที่จะเร็วนะครับแล้วก็มีการซ้อมที่ค่อนข้างต่อเนื่องมีซ้อมเช้าซ้อมเย็นด้วยนะครับ มาถึงเรื่องของซีเกมเนี่ยแหละครับถามไม้ก่อนเลยว่าเสน่ห์ของซีเกมที่ไม้สัมผัสได้ในยุคปัจจุบันแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆเป็นเป็นครั้งแรกของไม้กับทัวร์นาเมนต์ซีเกมด้วย
ครับ
นะครับไม้รู้สึกว่าซีเกมมีเสน่ห์ของมันเนี่ยคืออะไรครับ
ผมว่าเสน่ห์ของมันก็คือการชิงเหรียญทองนะคือมันเป็นมันไม่เหมือนกับเอ่อฟุตบอลทัวร์นาเมนต์อื่นที่แบบเหมือนชิงแชมป์อะไรเงี้ยแต่อันนี้มันเหมือนแบบเป็นมหกรรมกีฬา
อือฮึ ครับ อ่า
ใช่ไหมครับแล้วก็แบบเหมือนมันเป็นเกียรติประวัติด้วยแล้วผมก็ได้ยินแบบซีเกมมา
ครับ
มานานแล้วครับแบบว่าแบบได้เหรียญทองซีเกมแล้วมันเหมือนแบบเออมันน่าจะ รู้สึกดีนะถ้าแบบได้ได้เหรียญทองซีเกมอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่าฮะ ก็น่าจะเป็นแล้วคือช่วงอายุก็เป็นมันจะ limit แค่อายุยี่สิบสามด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับก็ถ้าเกิดว่าคว้าเหรียญทองสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็น่าจะดี <laughs> ถูกไหมโอ้โหก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เข้มข้นนะครับเรื่องของศักดิ์ศรีอะไรต่างๆด้วยนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรา
ใช่
อาจจะเป็นภาพจำของซีเกมเลยก็ได้ในวงการลูกหนังนะฮะที่เราเจอกันแทบจะทุกปีนั่นคือการแข่งขันที่ถี่ครับแล้วก็เล่นกันค่อนข้างที่จะหนักนะฮะตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าผ่านการถ่ายทอดสดมาแล้วเราก็เห็นในจุดนี้เนี่ยมาในทุกๆสองปีเลยก็ว่าได้นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องเจอครับไม้แน่นอนเราเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วไม้กังวลกับเรื่องพวกนี้ไหมครับเพราะว่า มันอาจจะเป็นการเล่นในสนามที่แตกต่างจากลีกอาชีพที่เยอรมัน
ก็อืมกังวลไหมก็คือ ผมว่ามันก็คือผมเป็นคือส่วนตัวผมรู้อยู่แล้วว่ามันต้องหนักนะครับผมก็อาจจะมีกังวลนิดหน่อยแต่ก็คือผมก็พยายามรักษาร่างกายตัวเองให้ดีที่สุดครับเพื่อที่จะพร้อมที่จะเล่นเอ่อทุกๆนัดนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวก็ต้องไปวัดกันต่อในสนามนะครับเพราะว่าแต่เรื่องพวกนี้เนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวซีเกมมันความเดือดมันอยู่ตรงนี้ครับรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับใน ซีเกมสองพันยี่สิบสามครั้งนี้ครับแต่ว่าเรื่องต่อมาครับความสำคัญแหละครับเราพูดถึงเสน่ห์มันไปเยอะพอสมควร ความสำคัญของซีเกมในมุมมองของไม้กับทีมชุดนี้ครับที่ เราวางเป้าไปถึงโอลิมปิกไปถึงอนาคตเป็นทีมชุดใหญ่นี่คือโปรเจกต์ Rise Up สองพันยี่สิบสี่ ที่เราปูมาไม้มองความสำคัญของซีเกมยังไงบ้างครับกับทีมชุดนี้
เอ่อถึงแม้ว่าทุกคนนะครับแบบหลายคนอาจจะบอกว่าซีเกมอาจจะไม่สำคัญ
ครับ
แล้วอะไรเงี้ยครับแต่สำหรับผมแล้วอะผมว่าหรือสำหรับทีมเราผมว่าสำคัญครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนทัวร์นาเมนต์แรกที่เราจะได้
ครับ
สู้ไปด้วยกันที่จะผ่านไปด้วยกันนะครับคือมันไม่ใช่เหมือนแบบแมตช์อุ่นเครื่องคือมัน
อือฮึ อ่าใช่
เราเหมือนอยู่ในทัวร์นาเมนต์แล้วเรามันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเราจะได้รู้ด้วยว่าเออปัญหาเราอยู่ตรงไหนเออเราสามารถเอาไปปรับปรุงได้ไหมอะไรเงี้ยครับในในทัวร์นาเมนต์ต่อไปเงี้ยครับ
ครับ ครับ เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญถ้าเริ่มต้นดีก็ความมั่นใจมานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีทัวร์นาเมนต์ที่รออยู่พอสมควรเลยนะครับ หลังจบซีเกมนะฮะ ก็มีทั้งเอเชียนเกม แล้วก็ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรอบแรก แล้วก็จะไปต่อที่ชิงแชมป์เอเชียอีกรอบหนึ่งที่เป็นรอบสุดท้ายถ้าเราผ่านรอบแรกไปได้ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีโควต้าโอลิมปิกรออยู่นะครับ แล้วเป็นโปรเจกต์ที่เราพยายามจะไปให้ถึงเป้าหมายด้วยครับ แล้วเกือบจะลืมไปอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่กำลังรอดูอยู่ว่าใครจะเป็นเจ้าภาพนั่นคือ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์อาเซียนนะครับ ก็อาจจะได้เป็นอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่คล้ายๆกับซีเกมนี่แหละนะครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับ ความคืบหน้าว่าใครจะเป็นเจ้าภาพและจะถูกจัดขึ้นเมื่อไหร่เรา confirm อีกทีนึงนะครับ คู่แข่งแหละครับในมุมของไม้ในสายของเราเนี่ยเอาแค่สายเราก่อนนะ มีลาว สิงคโปร์ มาเลเซีย เราเคยเจอไม้เจอมาเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็อีกทีมนึงก็คือเวียดนามแชมป์เก่า
ครับ
ทีมที่เอาชนะเรานัดชิงชนะเลิศเมื่อปีที่แล้ว
อ่าฮะ
หนักใจทีมไหนเป็นพิเศษไหม
จริงๆแล้วผมไม่หนักใจแล้วครับคือเหมือนที่ผมเคยบอกแบบผ่านสัมภาษณ์หลายๆครั้งคือเอ่อศัตรูที่เราควรเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเอิ่ม
ครับ เราควรจะ
ระวังที่สุดก็คือตัวเราอะครับ
ระวังที่สุด <laughs> ครับ
ใช่คือทีมเราเองตัวเราเอง
ครับ
คือผมว่ารายการนี้มันเหมือนเป็นการแข่งกับตัวเองมากกว่า
อืม
ถ้าเราอยากจะก้าวข้ามนี้ไปแล้วก็ต้องชนะตัวเองครับ
ครับ ก็ต้องเอาตัวเองให้ดีที่สุดไว้ก่อน
ใช่ครับ
นะครับ เพราะจริงๆเราก็เป็นอีก ถ้าพูดกันตามหน้าเสือคือในกลุ่มนี้มีทีมที่เป็นทีมที่ลุ้นเหรียญอยู่อย่างต่อเนื่องก็คือไทยมาเลเซียแล้วก็เวียดนามนะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ลุ้นเหรียญอยู่แล้ว แล้วถ้าเราทำดีที่สุดเราก็ไม่มีอะไรต้องกลัว
ใช่ครับ
นะครับ โอเค แน่นอนแหละ เราพูดถึงทีมคู่แข่งในอนาคต แต่ว่าวันอีกไม่กี่วันเนี่ยแมตช์แรกของเรา
ครับ
ทีมชาติไทยพบกับสิงคโปร์ในวันที่ สามสิบ เมษายนเวลา สี่โมงเย็นนะครับ ไม้มองสิงคโปร์ยังไงบ้าง
เอ่มผมยังไม่ได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรเอ่อการเล่นของสิงคโปร์อย่างจริงๆครับแต่ก็เหมือนได้คุยกับเพื่อนที่เคยได้ประสบการณ์มามีประสบการณ์เจอกับสิงคโปร์คือเขาก็เป็นทีมที่มีคุณภาพครับก็คือประมาทไม่ได้ครับเราก็เนี่ยครับโฟกัสกับตัวเองครับก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทำเต็มที่แล้วก็ผลงานมันก็จะออกมาดีครับถ้าเราทำเต็มที่ครับ
ครับ ครับ อือฮึ ครับ อืม ครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ วันที่ สามสิบ เมษายน สี่โมงเย็นห้ามพลาดกับนัดประเดิมสนาม เรากำลังพูดถึงนัดประเดิมสนามพอดีเลย เกมแรกมันมีคำนี้เกมแรกยากเสมอ
ครับ
ก็เลยอยากรู้ว่าเกมแรกยากเสมอเนี่ย ในที่นี้ในมุมของไม้เนี่ยเกมแรกมันยากยังไงไหมในมุมนักฟุตบอล ทำไมเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะทีมชาติไหนๆนะ ฟุตบอลโลกอาร์เจนตินาเปิดมายังแพ้เลยอะ
ครับ
ทำไมเกมแรกมันยากมันยากอย่างไรครับไม้
เอ่อสำหรับผมเป็นนักฟุตบอลคือเหมือนเป็นแมตช์เปิดสนามคือเหมือนเราก็มี ตื่นความตื่นเต้นด้วยเป็นแมตช์แรกอย่างเงี้ยครับเราก็อยากจะทำผลงานให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยครับเราก็
ครับ อือฮึ
เหมือนแบบเราซ้อมมาเราก็อยากจะลองทำนู่นทำนี่แต่คือมันเหมือนแบบบางทีอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนเลย
ครับ อะฮะ
มันก็เลยแบบต้องมีการปรับแบบเอ่อณขณะแบบนั้นอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบทำให้แบบจิตใจอย่างเงี้ยแบบเอ่อ
อืม
ถอยไปด้วยอย่างเงี้ยครับมันเลยแบบทำให้มีความยากอยู่แต่คือถ้าเราแบบเนี่ยแหละครับมุ่งมั่นแล้วก็แบบอยู่ในเอ่อแผนการเล่นของเราผมว่าเราทำได้ครับ
ครับ ครับ อืม ก็นี่แหละ ก็เป็นเกมแรกที่ เกมแรกคือเราก็ไม่รู้ว่ามัน มันเป็นยังไง คงต้องลงไปทำให้มันชินก่อน
ใช่ครับ
นี่คือความยากของเกมแรกในมุมของไม้นะครับ แน่นอนครับเหรียญทองคือเป้าหมายสูงสุดของนักฟุตบอลชุดนี้อยู่แล้ว แต่ส่วนตัวครับไม้กดดันกับความคาดหวังของแฟนบอลบ้างไหมครับ เพราะว่า เรา พูดกันตามตรงปีที่แล้วเราแพ้เวียดนามแบบน่าเสียดายนัดชิงพอดี มีกดดันบ้างไหมฮะ
เออผมไม่ไม่ค่อยกดดันครับคือผมก็ ทำเต็มที่ครับเล่นตามตามสไตล์ของเรา
ครับ
ทำเต็มที่เล่นตามสไตล์แล้วก็ผมเชื่อครับว่าทุกคนนะครับอยากได้เหรียญทองทุกคนแล้วผมว่า
อ่ะ
ถ้าเราสนุกแล้วก็แบบสู้ไปด้วยกันทุกคนอ่ะแล้วไม่ต้องคิดว่าจะแพ้หรือชนะหรือว่าจะจะจะเจอใครอะไรเงี้ยครับเราแค่เล่นโฟกัสกับตัวของเราเองครับผมว่าเราจะมีความสุขแล้วก็สนุกแล้วก็จะได้ได้ได้ตามที่เราวางไว้ครับ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ ก็ เน้นเอาเราสนุกไว้ก่อน
ใช่ครับ
สนุกกับมันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำได้ดีเองนะครับ
ใช่
อ่ะ นี่ก็เป็นคำถามทั้งหมดเกี่ยวกับซีเกมนะครับ รวมถึงเกมนัดแรกที่เราจะพบกับสิงคโปร์ด้วยนะครับ เรามาพูดคุยกันแบบสบายๆกันส่งท้ายนิดนึงแล้วกันนะครับ ไม้ครับช่วงนี้แน่นอนว่าการซ้อมมันหนักเนาะ มันก็ต้องมีบางทีรีแลกซ์บ้าง พูดถึงหนังหรือซีรีส์ล่ะไม้ หนังที่กำลังแบบเฮ้ยเรากำลังติดพอดีหรือซีรีส์
อืม
ช่วงนี้ติดเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม มีคล้ายๆกับคนไทยบ้างไหมนี่
เอ่อติด ซีรีส์ผมส่วนใหญ่ผมจะชอบดูซีรีส์มากกว่าครับ
อือฮึ
แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้แบบดูซีรีส์อะไรใหม่ก็คือจะย้อนไปดูเก่าๆมากกว่าครับพวก Prison Break อะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม ครับ
ประมาณนั้น
อ๋อ
ครับใช่ครับแบบดูเก่าๆที่เคยดูมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
ดูพวก เป็นคนที่ชอบไปดูหนังที่ที่ตัวเองประทับใจมาแล้วแหละ
ใช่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 แบบเหมือนเราลืมไปแล้วแล้วกลับไปดูใหม่อะไรเงี้ยครับ
วนดูหลายๆครั้งนะครับ อืม ครับ ก็เป็น Prison Break นะครับ นี่คือหนังที่อาจจะ น่าชอบที่สุดเลยไหม
ใช่เป็นซีรีส์ที่ผมชอบที่สุดแล้วผมว่า
โอ้โหจริงๆเป็นหนังที่หลายคนก็ชอบที่สุดเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
นะครับ อ่า ก็เป็นหนังที่ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ เป็นซีรีส์ที่ทุกคนรู้จักกันดี แนวเพลงล่ะครับไม้มีแนวเพลงไหนที่ไม้ชอบฟังเป็นพิเศษไหม
ผมชอบหลายแนวจริงๆแล้วผมฟังได้ทุกแนวเลยอะครับก็คือเหมือนมีเพลงไทยผมก็ชอบไทย
เพลงไทยเลยเหรอ
ไทยอีสานไทยฮิปฮอป
อีสานเลยเหรอ
ไทยฮิปฮอปไทยแรปแล้วก็แรปอังกฤษแรปอเมริกา
ครับ
แล้วก็เพลงพวก Afrobeat แบบแอฟริกันอะไรเงี้ยก็ฟังฟังได้
อืม ก็คือฟังได้หลายแนว
ใช่ครับ
แต่อยากรู้จังเลยเมื่อกี้บอกว่าไทยอีสานเนี่ย
ครับ
มีฟังของใครเป็นพิเศษไหม
ก็ฟังแบบเพลงดังๆอะไรผมก็ฟังหมดครับแบบ
อืม
เพลงอะไรบ้างผมของเบิ้ลปทุมราชของอะไรของอะไรก็ฟังมา
โอ้โห ของพี่ก้องห้วยไร่อะไรอย่างงี้
กล้องอะไรก็ฟัง
ฟังหมดเลยโอ้โห
ใช่ครับเพลงอะไรสนุกสนุกก็ฟังครับ
คือไม้เนี่ยเป็นคนไทยแท้นะครับไม่ไม่ไม่ใช่ลูกครึ่งเนี่ยเขาก็เลยฟังเพลงของไทยเนี่ยได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
การที่จะชอบแนวนี้ก็ไม่แปลกแล้วไม้เป็นคนจังหวัดเลยด้วยเนาะ
ใช่ครับแม่เป็นคนเชียงรายใช่ครับ
ก็ออกทางอีสาน นะครับเป็นเป็นแนวที่เออไม่คิดกันเนาะว่ามองเข้ามาอาจจะอืมน่าจะออกเฮิปแบบฮิปฮอปอะไรมากกว่าอะไรอย่างนี้จริงๆฟังได้หมด
ฟังได้หมดครับ
นะครับอาหารล่ะอาหารไทยที่ชอบอ่ะตอนนี้ดีกว่าตอนที่อยู่เยอรมัน
ตอนที่อยู่เยอรมัน
มีแบบ อยากกินอย่างไรนึกถึงแบบอยากกลับมากินที่ไทยอ่ะอยากบินกลับมาวันนี้พรุ่งนี้เลย
ก็อาหารอีสานครับผมชอบอีสานอยู่แล้วก็เนี่ยครับลาบน้ำตกเอ่อส้มตำปลาดุก
อีสานแน่นอน โอ้โห ครับ
ไก่ย่างเลยครับข้าวเหนียวไก่ย่าง
ได้หมดเลยแต่ว่า
อะไรครับ
ยังไม่ถึงขั้นพวกซอยจงซอยจุ
ใหญ่
<laughs> ไม่ไม่ดิบขนาดนั้นนะเป็นนักฟุตบอลด้วย
ใช่ ใช่ใช่
พวกนี้ต้องระวังนะครับก็คงไม่ถึงขั้นนั้นอยู่แล้วต้องปรุงสุกนะครับจริงๆไม่ใช่แค่นักฟุตบอลคนทั่วไปก็ก็ต้องควรที่จะทำให้สุกก่อนนะครับ
ใช่ ครับ
ไปเรื่องอาชีพบ้างละไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นนักฟุตบอล มีอะไรที่ ที่เราอยากทำบ้างโดยที่อาจจะไม่ได้สนเรื่องเงินเท่าไหร่เป็นอาชีพที่เราอยากลอง
อยากเป็นเกมเมอร์ครับอยากเป็น
เกมเมอร์
แบบเกมเมอร์เล่นเกมแบบชิวๆแล้วก็แบบ cast stream อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็ ตัดไปลง YouTube อะไรเงี้ยครับลงทำช่อง
อืม
YouTube ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็มีเราเหมือนมีเกริ่นๆพวกทำช่องอยู่แล้วถูกไหม
เคยครับเคยอยากจะลองทำจริงจังแล้วก็แบบเหมือนไม่ค่อยได้ทำไปแล้วเพราะว่าเล่นบอลก็หนักอะไรเงี้ยครับเรียนด้วยเลยไม่ไม่มีเวลาทำช่อง
ครับ <laughs> นั่นนะรอแล้วกันเชื่อว่าแฟนๆก็เดี๋ยวคงได้เห็นมีบ้างแหละว่างๆนะครับช่วงปิดฤดูกาล
ครับ อาจจะมีครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวรอดูนะฮะบางทีอาจจะไปโผล่เป็น cast เกมขึ้นมาอยู่เข้าไปในช่องของไม้ <laughs> นะครับเออน่าสนใจนะครับซูเปอร์ฮีโร่ล่ะครับไม้ถ้าพูดถึงซูเปอร์ฮีโร่ที่บอกความเป็นตัวเองหรือว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เราชอบ
ถ้าคือผมไม่รู้เหมือนกันแต่คือผมชอบอะผมชอบ The Flash ครับ
The Flash เพราะ
ใช่
เร็วเงี้ยเหรอ
เออ เร็วด้วยคือคนอาจจะคิดว่าเร็วนะแต่คือผมก็เคยดูซีรีส์
อ่า
The Flash ด้วยครับแล้วก็ชอบแล้วก็ผมคิดว่า
ครับ
The Flash นี่มันโกงอยู่นะมันเพราะว่าแบบจริงๆมันย้อนเวลาได้ไปอนาคตได้คือมันเขาแบบเปลี่ยนเปลี่ยนโลกไปได้เลยอ่ะ
อืม ครับ ครับ
มันก็เลยแบบผมก็ดูโกงเนี่ยผมก็ชอบครับ
เออเออจริงเนาะเราลองนึกถึง The Flash ในมุมที่อยู่ๆย้อนกลับไป
ใช่ครับ
แก้นู่นแก้นี่ในขณะที่คนอื่นมีพละกำลังมากมายแต่มันไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้เออเออเจ๋งเนาะเออเป็นอีกมุมนะครับที่
แค่นี้ ใช่ ใช่ใช่ใช่
สำหรับไม้ที่ชอบ The Flash น่าคิดเหมือนกันนะครับเออโอเคก็เป็นแล้วแต่อันนี้จริงๆเราก็ถามหลายคนแล้วว่าชอบซูเปอร์ฮีโร่ใครบ้างก็เดี๋ยวไปรอติดตามนะนะครับว่าว่าเรามีเคยทำแล้วนะครับลงทางช่องช้างศึกเนี่ยลองย้อนกลับไปดูกันนะฮะ ในเรื่องฟุตบอลแบบชิลๆบ้างตำแหน่งที่อยากลองเล่นครับไม้ไม่ใช่กองหน้าล่ะตัวเองอยากรู้สึกว่าตำแหน่งอยากไปลองเป็นตำแหน่งเหมือนใครดีในทีมชุดนี้
ครับ อยากลองแบบ กลางรับอะไรเงี้ยครับ
กลางรับแบบเจ็ตเหรออะไรอย่างนี้ทำไมทำไมอยู่ๆอยากไปเล่นกลางรับ
ใช่ใช่ใช่ อยากลองลุยๆบ้างอยากลองแบบเตะคนบ้าง
ปกติโดนเขาเตะตลอดกองหน้าโอ้โหอยากลองไปตัดเกมดู
ใช่ครับ ใช่ครับอยากลองตัดเกมอยากลองสไลด์บ้าง
อือหือเคยลองไหมตามตอน session ซ้อมอะไรเงี้ย
ไม่ก็คือแบบไม่ได้เข้าถึงขนาดนั้นนะครับแต่ก็
ครับ
ในเกมมันดุดันมากกว่าแล้วครับใช่ครับ
อ่าฮะ โหแล้วก็ถือว่าไม้ร่างกายแข็งแกร่งมากเออน่าสนใจนะลอง
ครับ
วันไหนแบบเปลี่ยนอารมณ์จากกองหน้ามาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับดูนะครับแต่ต้องถามโค้ชแหละก่อนว่าจะยอมไหมนะฮะนักฟุตบอลที่ชอบล่ะครับไม้ชอบใครที่สุดเลย
ผมชอบคริสเตียโนโรนัลโดครับ
ครับเพราะอะไรฮะเรื่องของพรแสวงถูกไหม
ใช่ครับด้วยครับแล้วก็ตั้งแต่เขาเล่นอยู่แมนยูแล้วครับด้วยผลงานอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็ทัศนคติของเขาแล้วก็แบบ
อือฮึ ครับ
การเล่นฟุตบอลการฝึกซ้อมที่หนักอะไรครับ
อือหือก็เป็นไอดอลของหลายๆคนนะครับ
ใช่ครับ
ชอบโรนัลโดตอนอยู่แมนยูอย่าบอกนะว่าสโมสรในดวงใจคือ
แมนยูครับ
แมนยูแน่นอนนะครับก็อยู่แล้วนะสำหรับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับช่วงนี้แมนยูก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับก็พยายามเอาใจช่วยอยู่นะครับฤดูกาลนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับก็คุยกันมาพอสมควรนะครับก็ได้เรื่องของซีเกมแล้วก็รู้จักไม้มากขึ้นนะครับไม้ครับเดี๋ยวเราจะแข่งกับสิงคโปร์ครับก็
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ขอกำลังใจจากแฟนๆหน่อยฮะในฟุตบอลซีเกมนัดประเดิมสนามครับ
ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณทุกคนครับที่คอยติดตามเป็นอะไรเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับก็ ผมก็จะทำเต็มที่ครับเต็มเต็มความสามารถแล้วก็สัญญาว่าจะนำความสุขมาให้แฟนบอลทุกคนครับ
ครับก็วันนี้ขอบคุณไม้มากๆนะครับที่มาร่วมพูดพูดคุยกับทางช้างศึก Exclusive แบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการพูดคุยกับนักฟุตบอลแบบนี้ก่อนแมตช์การแข่งขันอีกนะครับในระหว่างทัวร์นาเมนต์นี้แต่ว่าวันนี้เราประเดิมที่ไม้ก่อนเลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกของไม้ด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะเจอกับใครเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยครับ